อะไรกันคะ
ช่วยยาย
สองแม่ลูก
ช่วยยายห่อข้าวต้ม
ไม่ได้เป้า
ข้าวต้ม ข้าวต้มมัด
ต้มโคราช
ข้าวต้มมัดข้าวต้มโคราช ข้าวต้มโคราช วันนี้มา
โชว์มัดหน่อยค่ะ โชว์ข้าวต้มมัดหน่อยค่ะ
วันนี้มาหาแม่
มัดเบลเลอร์เลยค่ะ
วันนี้มาหาแม่อยู่โคราช ก็เลยพูดภาษาโคราชก็แม่ ภาษาโคราชวันละคำนะคะ
เก่งหน่อย
อันนี้
ค่ะ
ยายน้อยค่ะ
ยายน้อยยายน้อยแม่ของแม่แดง อันนี้เด็กๆ
จ้าเอ๋
หลานๆ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนคุณเพื่อนแม่แดงก่อน
สวัสดีค่ะ
เหยียบเท้าฉันทำไมเหยียบเท้าฉันทำไม
มานั่งเฝ้าไม่ได้มาห่อ ห่อไม่เป็น <laughs> อันนี้วิธีห่อดูซิดูยายห่อ ยายห่อ
ตักข้าว
อ่า ตักข้าวทีละทัพพี แล้วก็ใส่กล้วย
กล้วยตดเก้าตุน
อ่าใส่กล้วยเข้าไป
อืม
ใส่ถั่วด้วยมีถั่วด้วย แล้วก็มีมะพร้าวนี่
มะพร้าวโข
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวโข
นี
มะพร้าวน้ำหอมนี่ไง
่
ลูกกระจิ๋วหลิว
น่าทานมาก
มะพร้าวโข
น้ำมะพร้าวก็หวานมาก
ใช่ นี่แนะขี่คอซะเลย
วันนี้มาทำกิจกรรมห่อข้าวต้มมัด
แกให้หน่อย
ข้าวต้มมัดบ้านยาย
มือก็ยังร้อนกันเลย
โอเค
ไปดูไก่ยายกัน ไปใส่รองเท้าไปดูไก่ออกสิบฟอง
อืม เดี๋ยวว่างๆป้าถึงจะทำให้ นี่ไง นี่ไงวิธีห่อของยายอ๋อแม่แดงก็ทำไม่เป็นหรอก <coughs> กบกันแล้วก็ใช้ตอก อันนี้เขาเรียกตอก ใช้ตอกมัด เพราะว่าเวลาไปนึ่ง
พอรูปเล็กๆให้ดูได้ไหมรูปที่ถ่ายอะ
ฮะ
รูปที่ให้จ้างเขาถ่ายเนี่ย
อืม เป็นไรดอกอัดไปเถอะเดี๋ยวป้าจะไปหลบเสียงต้นฉบับออกแล้วป้าก็ที่พากเอาก็ได้ เออพากเอาก็ได้ ให้ตรู้วิธีทำกันนี่
แม่โชว์ โชว์ได้ไหม
อืม โชว์ด้วยอ่า
อ่า
โอ้กระต้มมัด ถ่าย